เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ จะมารีวิว ที่ผมทำนะครับ อันนี้เป็นหุ่นนะครับ หุ่นแถมมากับมือของ vivo ก็จะเอาลำโพงบลูทูธเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนะครับ เสียงมันไม่ค่อยเบียดแต่มันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่ามันพอฟังได้นะครับ เวลาเปิดนะครับ ผมทำแล้วก็ดันนี่มา
Enter to Bluetooth.
มันก็จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วเราก็เปิด
Bluetooth connected.
เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยดัง
อ้ายแค่เฮ็ดตามหน้าที่ แต่ใจมีกี่จางแม่นอยู่หมองใด อ้อมกอดเก่าๆที่เคยอยากใส่ ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามีหยังเว้าก็บอกอ้ายโลดเด้อถ้าใจมันเผลอหาสกาบ่พอ เจ็บสิอดเอา สิเศร้าคิดต่อกับคำว่าฮัก อยู่